<laughs> เจ๊ เรียกพ่อดิ เรียกพ่อดิ เนี่ยพยักหน้าทำไมบอกให้เรียกพ่อ เรียกพ่อจ๋าดิ คุณพ่อ จะไปไหน จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ หายายเหรอ ไป เดินตูดบิดทำไม
วิ่งวิ่งวิ่ง
เราวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว
ตามมาแล้ว
แม่ตามไปแล้วเร็วเดินดูด้วยสิ เดินดูด้วย
ตามมาแล้ว
ใครตาม ใครตาม
สาว
ไหนน้องสาว เปิดประตูด้วยจ้า
สาว
เปิดประตูด้วยจ้า
สาวมาแล้ว
เปิดประตูหน่อยจ้า ไป ปิดด้วยนะจ๊ะ
สาวมาแล้ว
ป่าเรียกยายที่อยู่ไหน ยายไหนวะ ไหน ดูดิ ยายอยู่ไหนวะ ก็เดินไปติ เดินไปทางนู้นน่ะ ไหนยายอะดูดิ นี่ นี่ ไหนยายอะ อ่าฮ่าฮ่าฮ่า ลุกขึ้นรถเลย
ของดูด
ขึ้นสิ ขึ้นรถรอเลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ